สวัสดีครับ จามที่ปรึกษาการขายนิสสันเอกสารออโต้สาขาบุรีรัมย์ครับ ครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ แนวทางการสร้างความประทับใจ ให้กับลูกค้าที่มีต่อแบรนด์นิสสันและก็ตัวเซลล์ครับผมก็จะเล่าถึงเหตุการณ์ จริงครับที่เคยประสบมาครับ เป็นลูกค้าเก่าครับที่เคยออกรถกับ ทางแบรนด์นิสสันไปครับว่าลูกค้าจะนำรถเข้าเช็คระยะ ซึ่งก่อนวันเข้า เข้ามาเช็คระยะลูกค้าได้โทรหาครับ ซึ่งได้นำให้ลูกค้าได้ทำการจองคิวผ่านแอปที่ติดตั้งให้ลูกค้าตอนที่ออกรถไปครับผม ซึ่ง ก็ได้ช่วยประสานงานให้ลูกค้า ได้จองคิวเรียบร้อยครับ วันถัดมาลูกค้าก็เข้ามาที่ศูนย์ครับ แล้วก็พอมาถึงดำเนินการเกี่ยวกับด้านด้านหน้าเสร็จลูกค้าก็มานั่ง รอครับ ระหว่างนั้นก็ลูกค้าก็โทรหาครับว่าได้มาถึงศูนย์แล้ว นี้ก็ผมเองก็ได้เดินไปหาลูกค้าแล้วก็พูดคุยถาม ลูกค้าว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับการใช้รถของนิสสันที่ออกไปครับ ซึ่งพูดคุยเรื่องของเรื่องทั่วไปครับ เกี่ยวกับ ตัวลูกค้าครับ ทีนี้พอพูดไปสักพักหนึ่งลูกค้าก็ แนะนำญาติที่มาด้วยกันให้ครับว่ากำลังสนใจรถยนต์ ซึ่งเป็นรถเก๋งครับ ซึ่งทางลูกค้าเองก็ค่อนข้าง จะประทับใจในเรื่องของตัวแบรนด์นิสสันและก็ตัวเซลล์อยู่ครับ ได้ทำการปิดการขายให้เรียบร้อยเลยครับ โดยที่ว่าเซลล์ไม่ต้องทำอะไรเยอะมาก แค่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของตัว รุ่นรถเจ้าอเมร่าเพิ่มเติมครับ ให้กับทางญาติลูกค้าที่มาด้วยกันครับ ซึ่งได้แนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นแคมเปญ ให้กับทางญาติครับ ญาติก็ขอทดลองขับ ซึ่งได้พาญาติของลูกค้าทดลองขับครับ พอทดลองขับเสร็จแล้วก็ได้ทำการจอง ภายในวันเลย แต่ว่าลูกค้ายังไม่สะดวกทำสัญญา ซึ่งทางเราเองก็มีบริการ ทำสัญญาลูกค้านอกสถานที่ครับ ซึ่งเป็นการสร้างความประทับใจให้ลูกค้าอีกทางหนึ่งครับ ซึ่งหลัง หลังจากนั้นประมาณสามวันก็ได้เข้าไปหาลูกค้าที่บ้านครับ แล้วก็ทำสัญทำสัญญาครับ พอสัญญาผ่านเรียบร้อยลูกค้ารับรถไป ก็ได้โทรมาสอบถามเพิ่มเติมอีกครับว่าถ้าแนะนำเพื่อนมาออกต่อ เซลล์จะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างซึ่งทางเราก็ได้ เสนอแคมเปญดีๆให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปครับ ซึ่งได้ยอดเพิ่มใหม่ครับ ซึ่งลูกค้าเขา ได้คอมเมนต์มาอยู่ครับว่า โชว์รูมบริการดีครับ แล้วก็ ในเรื่องของการให้คำอธิบายแล้วก็รายละเอียด การทำสัญญาการออกรถทางเซลล์ดูแลบริการอย่างดี แล้วก็ให้คะแนนเต็มสิบทั้งในเรื่องของการแนะนำลูกค้าครับ การบอกต่อญาติญาติหรือเพื่อนคนรู้จักที่จะมาออกรถครับ ซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับผมสำหรับ ที่ปรึกษาการขายที่จะเพิ่มยอดในการขายการขายรถครับก็คือการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเก่าที่ ออกรถกับเราไปหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่เข้ามา ใช้บริการศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะนะครับเราก็สามารถเดินไปสอบถามเพิ่มเติมได้ว่าลูกค้า มีส่วนไหนสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสนใจรุ่นรถตัวไหนเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่า ครับซึ่งสุดท้ายนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ